นักมวยมุมแดงเหนือเมฆป๋องเซเว่นฟาร์มพบกับมุมน้ำเงินจากกัมพูชาครับเชียดศก
ดีไว้พร้อมจะบริให้การสนับสนุนอยู่แล้วเอาละครับ นั่นแหละครับอย่างนี้ตามตำราครับคุณมารุต
โอ้โหนั่นแหละครับไป
มาแบบทุเรียนหลงรับลิ้นแลเลยครับ เป็นดินแดนประวัติศาสตร์อยู่แล้วครับสู้เพื่อชาติอ้าวจู่โจมเก่งอย่างเดียวไม่ต้องหลุดโดนลงฟรีๆครับแข้งของเดอะบอลโดนหมัดอ้าวไม่สู้ก็ไม่ชนะครับเออได้ออกช่องแปดดังไปทั่วโลกอ้าวโดนแข้งซ้าย
โอ้ย ภาพช้าเลยครับ
อ่ะดูกันได้สองวันนะครับ นอกจากนั้นก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆครับทางช่องแปดโอ้โหเกือบโหนกแก้มครับ แม่สะบัดปลายเท้าครับ ต่างคนต่างแลกครับนี่ครับสงครามแข้งยาวๆครับ เรื่องของมวยไทยก็เหมือนวิชาดนตรีเหมือนวิชาศิลปะแหละครับค่อยๆก็วาดค่อยๆกันละเลงไปครับ
แหม
โอ้โห
โอ้ ย
กับมือดื้อยาครับกัมพูชาทนทายาทครับอ้าวโดนหมัดโดนแข้งอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ สามชุดจัดไปครับทนทายาทครับว่าแต่ว่าเจอก็ไปสามชุดครับ ดูนะครับชุดไหนบ้างครับนี่ชุดแรกครับ เจอหมัดเจอแข้งเข้าไปหันข้างเลยครับนี่ชุดสองครับชุดสามครับ โอ้โหเต็มขมับเต็มทัดดอกไม้เต็มกกหูครับ นี่ครับที่มาที่ไปของหูดับตับไหมครับโดนเข้าไปบ้องหูนี่แม่ ลมมันวูบเลยครับดูครับ นี่ครับเตะขวาต่อยขวาครับแล้วมาอีกสามชุดไว้พร้อมจะบริให้การสนับสนุนอยู่แล้วเอาละครับ นั่นแหละครับอย่างนี้ตามตำราครับคุณมารุต
โอ้โหนั่นแหละครับไป
มาแบบทุเรียนหลงรับลิ้นแลเลยครับ เป็นดินแดนประวัติศาสตร์อยู่แล้วครับสู้เพื่อชาติอ้าวจู่โจมเก่งอย่างเดียวไม่ต้องหลุดโดนลงฟรีๆครับแข้งของเดอะบอลโดนหมัดอ้าวไม่สู้ก็ไม่ชนะครับเออได้ออกช่องแปดดังไปทั่วโลกอ้าวโดนแข้งซ้าย
โอ้ย ภาพช้าเลยครับ
อ่ะดูกันได้สองวันนะครับ นอกจากนั้นก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆครับทางช่องแปดโอ้โหเกือบโหนกแก้มครับ แม่สะบัดปลายเท้าครับ ต่างคนต่างแลกครับนี่ครับสงครามแข้งยาวๆครับ เรื่องของมวยไทยก็เหมือนวิชาดนตรีเหมือนวิชาศิลปะแหละครับค่อยๆก็วาดค่อยๆกันละเลงไปครับ
แหม
โอ้โห
โอ้ ย
กับมือดื้อยาครับกัมพูชาทนทายาทครับอ้าวโดนหมัดโดนแข้งอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ สามชุดจัดไปครับทนทายาทครับว่าแต่ว่าเจอก็ไปสามชุดครับ ดูนะครับชุดไหนบ้างครับนี่ชุดแรกครับ เจอหมัดเจอแข้งเข้าไปหันข้างเลยครับนี่ชุดสองครับชุดสามครับ โอ้โหเต็มขมับเต็มทัดดอกไม้เต็มกกหูครับ นี่ครับที่มาที่ไปของหูดับตับไหมครับโดนเข้าไปบ้องหูนี่แม่ ลมมันวูบเลยครับดูครับ นี่ครับเตะขวาต่อยขวาครับแล้วมาอีกสาม